เพราะสาเหตุใดที่คุณหมอถึงยุติการตั้งครรภ์ค่ะ สาเหตุที่คุณหมอยุติการตั้งครรภ์ก็คือไม่สามารถนะคะตั้งครรภ์ต่อไปได้ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากสาเหตุสุขภาพของคุณแม่นะใครที่มีโรคประจำตัวที่เป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตนะก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณหมอยุติการตั้งครรภ์ ถ้าตั้งครรภ์ต่อไปก็อาจจะทำให้คุณแม่เสียชีวิตได้ สาเหตุที่สองก็คือตัวของทารกเองค่ะ เช่นทารกไม่เจริญเติบโตต่อทารกเสียชีวิตในครรภ์ทารกไม่มีหัวใจเต้น อันนี้ก็จะทำให้คุณหมอต้องยุติการตั้งครรภ์ค่ะ สาเหตุที่สามก็อาจจะเป็นเรื่องของน้ำคร่ำนะคะ น้ำคร่ำอาจจะลดลงน้ำคร่ำน้อยอ่าจนไม่มีน้ำคร่ำที่จะทำให้เด็กเจริญเติบโตต่อไปได้ อันนี้ก็มีความจำเป็นต้องยุติการตั้งครรภ์ สาเหตุที่สี่นะคะก็คือเรื่องของรกหรือว่าสายสะดือค่ะ ถ้ารกหรือว่าสายสะดือเสื่อมไม่สามารถนำออกซิเจนไปให้ทารกได้ รกแก่รกเสื่อม รกมีแคลเซียมเกาะ หรือว่ารกมีปัญหาผิดปกติใดๆก็แล้วแต่นะ ส่งผลทำให้ทารกไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตต่อได้ เพราะว่ารกและสายสะดือนะคะ เป็นแหล่งให้สารน้ำสารอาหารให้กับทารกในครรภ์ หากรกหรือว่าสายสะดือมีปัญหานะ ก็ส่งผลทำให้ทารกไม่เจริญเติบโตต่อ ทารกตัวเล็กหรือทารกเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุหลักๆนะคะ ที่คุณหมอจำเป็นที่จะต้องให้ยุติการตั้งครรภ์ เช่นคุณแม่เป็นโรคหัวใจรุนแรงตั้งครรภ์ต่ออาจจะหัวใจวายเสียชีวิต หรือคุณแม่ที่มีความดันโลหิตสูง หรือครรภ์เป็นพิษในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ไม่สามารถตั้งครรภ์ต่อได้ เพราะถ้าตั้งครรภ์ต่อแม่ก็อาจจะชักหรือว่าเสียชีวิตอะไรประมาณนี้ หรือเรื่องของเด็กก็แล้วแต่เด็กมีความพิการผิดปกติอ่าหรือว่าเด็ก อ่ามีความผิดปกติของโครโมโซม สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณหมอต้องยุติการตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่นะคะโดนหรือว่าถูกแจ้งว่าต้องยุติการตั้งครรภ์แล้ว ให้คุณแม่ตั้งสติฟังคุณหมอให้ดีๆว่าเพราะสาเหตุอะไรที่ต้องยุติการตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ